ครับผมตอนนี้ก็ลุงก็ปรับพื้นที่นะครับทำที่จอดรถเนาะหรือว่าทำอะไรรอดูนะครับผม อัปเดตล่าสุด
เสียงรถดังอยู่ๆก็มาตกปลาเฉยนะครับผมเนาะ
โอ้ยแอดชิด รอบจัดมากเลยนะครับ สามแล้วนะครับ ตั้งแต่มา <laughs> เน็ตแห้งเลยวะจากไปนะ
ไปรอบรอบดีรอบดีช่วงอาศัยช่วงคนที่ท่านไหนมา
อืม
ว้ย
เป็นมวยก็ตียกหนึ่งยกสองยกสามเนาะ
อ้าว
โอ้ยก็ว่าสัวไปแล้วเว้ย
โว้ยบ่บอกไว้สิได้งับให้เมื่อกี้นี่
บ้าว่างับไก่คนงับไปในแม่เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
เสียสื่อเสียนเบิด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มนะครับ ปรับตรงนี้ละ
ปล่อยออกก็หันแนวหัวหนะ
ฮะ
บ่ค่อยลืมกำไว้มั้งแปดโน่บ่
เป็นที่จอดรถก็ได้หรือว่าจะทำเป็นที่พักก็ได้นะครับ หลายอย่าง
ก็จะตกใจซื่อๆละ
นี่นะครับลุงกำลังปรับพื้นที่นะครับ
ไม่มีใครทำนะครับรถรถวิ่งแดงอยู่ตรงนี้รถไผ่นะครับผมเนี่ยต้องเป็นวิธีวิธีเซียนนุ่งแค่นั้น คือได้ได้ไหม
บอครับแกล้งซื่อๆผู้อื่นน่ะเขาสิไปหาหมองเงียบๆ
เออ
โน่นโน่ไปสายไงหุ่น
เงียบแกล้ง
เออ
แต่คอยมักหมองจังซี่
เออเออ อ่านะทั้งโคกกับแจ้งครับผม
บ้านมีน้ำอยู่เทือมันขึ้น
โน่โน่ปลากระโดดมันเศร้านี่บังแห้งนึงไง
ขึ้นคือการขึ้นใส่พออยู่
ครับก็ตอนนี้ก็มีรถยูทูบเบอร์มาเยอะมาเยอะแยะครับผมสวัสดีครับผมฝากช่องชิดปากแปรด้วยนะครับ
ครับผม ฝาก MU9 ด้วยนะหันกล้องมานะแม่
อ๋ออ๋อฝากเอ็มมูนายด้วยเด็
ครับฝาก MU9 Channel ด้วยนะครับผม
นี่ครับผมเอ็มมูไดนะครับผมก็จะ
ฝากแม่ยกของแอดชิดมา
อืม นี่ครับผม
เป็นกำลังใจเนาะ
ครับผม
ทุกๆช่องนะครับผม
ทุกช่องครับผมให้กำลังใจทุกทุกทุกช่องนะครับผมครับผมโดยเฉพาะช่องอ่าใจเอ็มนะครับ
ช่องน้อยช่องใหญ่ว่ากันไป
ผมคลิปหลักแสนวิวนะครับผม
ครับผม โอ้ยครับ ยอดเฮียไปแล้วครับ
เรื่องเงี้ยไปแล้ว
เสียง
คือกันครับผม
สู้กัน สู้ไปครับ สู้ไป
เออครับผม
ใจหมดแล้วผมว่า
อ่ากัปตันลุยเองนะครับงานนี้
กัปตันเอารถเข้ามาหน่อยแล้วกัปตันแล้วพ่อวิวไหมอ่ะทีนี้ดูเซียนกัปตันนะครับ
เสียนเด่นเสียนเด่น
เอาเซียนเด่นอ่ะเซียนเด่นเซียนเด่น
อันนี้มาจาก
อันดามัน
อ่าวไทยเลยนะ
อันดามัน อันดามัน
ไปเลย
เอาขึ้นสูงโพดยอด เยี่ยมเลย มือโปรดูลักษณะการ
อันนี้ก็จะเป็นของ
การโยนการอะไรถูกต้องแล้ว
อ่าเซียนเด่นนะครับเซียนเด่นนะครับอ๋อวิถีเซียน
แต่มาผิดเวลาไงต้องมาเช้าเช้าๆอ่ะ
นะครับระวัง
สักหกโมงเช้านี่วับเลยอ่ะ
งานบ่
ระวังเซียนเด่นกับเซียนนุ
ใช่
มันมีบ่
มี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 
มา
โอ้โห
โอ้แม่นเลยวะ
สุดยอดอ่ะเซียนเลย ดูรู้เลยว่าเซียนอ่ะ
เป็นมวยก็นูนีอยู่เนี่ย
โอ้ยนู่นนี่มิตรเว่าไปไหนล่ะมิตรว่าเขาห้อง
เอียง
ท่อนฮุกท่อนฮุก
เอาละ
เขาบอกว่าน่ารักร้องเพลงเอาเอาไหมขอแหน่
มันน่าจะแอบอยู่ฝั่งนู้นแหละ
ขอแหน่
เพราะเมื่อเช้ามันขึ้นตรงนู้น
มันขึ้นนะตรงนั้นมันก็ขึ้นนะ
เหรอ
ฝั่งซ้ายนะขึ้นไปผมอยู่มันไม่กิน
โอ้ยมันก็โบอยู่ของเก่า
เนาะ
ไม่เหยื่อถ้าเหยื่อปลอมไม่กินต้องเอาเหยื่อสด
เลย
อัปเดตล่าสุดนะครับผม
มันไปกินข้าวพร้อมปะ
หาจับเขียด
อันนี้ไม่เห็นโดดมั้งอยู่
โอ้โหแม่นจังเลย
เซียนเด่นนะครับ
ยอดอะ
นี่ครับผมเป็นตึกเบสไปทั้งหมดแล้วครับผมโอ้ยกำลังแรงมาก
คนที่ตกปลา
จะได้ไหมจะได้ไหม
อ่าตกปลาปลาช่อนเนี่ยคือคนที่มีอารมณ์เย็นเย็นมากอ่ะ
เย็นแล้วเจ้าท่ามันอยู่หันแหล้ว
ใช่ แต่ว่าเขาทั้งวันบางทีก็ไม่ได้เลยแต่ผมเนี่ยชอบแบบว่าหน้าดิน
เซียนนุเซียนเด่นนะครับผม
มันต้อง คอยก็มักหนาดีนึกกันแต่ว่าก็
เออ
จะได้ปลาช่อนใหญ่ตรงนี้นะครับผม
หุ้ยฮุบแล้ว ฮุบแล้ว
ใครจะได้ปลาช่อนใหญ่
แต่ว่าโต๊ะปลาซ่อนนี่ต้องต้องหาไม้ดีๆหกๆจังหน่อย
ใช่
โอ้ น้องปอนก็มีบูธนะครับวันนี้
อันนี้มันโล่งโพด
อ๋อขโมยของพี่แอนมาค่ะ
เดี๋ยวพ่อเงียบมีเสียงรถรบกวนรถรบกวน
แอนซื้อใหม่ป่ะ
ตกปลานะครับผม
ตกใจ
อันนี้มันขาด
มันตกใจบ่
เซียนเด่น
โอ้เจ้าจะว่ามันบ่ฮู้
ร้องเพลงกบเลย
รู้ได้ที่ก็
แล้วมันขึ้นมามันบ่บอกมันเห็นคน
ร้องเพลงร้องเพลงกบเลย
ตอนนี้เราเราเหมือนคนสวนคนฟาร์มมากเลยครับ
บอ
คลิปนี้ขอไว้เพียงแค่นี้
แต่ละคน
บอฮัก
ครับสวัสดีครับ
บอว่า
อ่าเศร้าให้เศร้านะ
คนสวนคนสวน เด็กฟาร์มเด็กฟาร์ม
เด็กฟัง
นู่นนี่เด็กฟาร์ม
ฮะ
เด็กฟาร์มทีมงานเด็กฟาร์ม
โหมันมันได้ยินเสียงรถไถไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยมันก็ตกใจแล้วเพราะว่าภัยคือกันนะ
ใจเนาะ
เอารถไอ้พัสดุบ้านมาส่งบ่
บัว
มันมาอยู่ได้เมื่อกี้นี่
มาสวยเถอะ
โอ้ยมาอยู่ได้เมื่อกี้นี่ อุ้ย
สั่งไว้หลายอยู่ด้วยเมื่อวานเนี่ย
สั่งอะไร
เยอะเลยอะที่ไปสั่งกับป้าแตนตอนค่ำอะ
เดี๋ยวซี่แพ็คเลย
โอ้ยัง
ท่านได้ตีแบบอยู่
แล้วเลยเนี่ย
ให้เพิ่นคำนวณเนี่ย
แค่กระโทษสั่งเลยแหล้วคิงคอบราเนี่ย
คำนวณเหรอโทรสั่งเหรอแล้ว
เห็นว่านอนเขามาเบิดนั่นเหรอคิงคอบราอันนี้ก็ว่านอนนี่ที่ไปสั่งสั่งน้ำพุ่นบ่น้ำพุ่นก็บ่ถึกใจอีก
เสียครับบ้าเสีย เห็นลุงว่าจะเอาเสียครับบ้านเนี่ย
อันนี้ก็เข้าบ้านละ
สุดสุดขอบตาเลย
โอ้ยลุงลุงลุง
โอ้ไทยเป็นว่าลั่นมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
พักอยู่ดอก
ไหนคันเร่งคันเหยียบเองวะเนาะ
กลับมาแต่ว่านอนยังอยู่หม่องเก่าอยู่
แต่ว่าเสียงเสียงมาแล้ว
ต้องเป็นคนที่
จะได้ไหมไปอ่ะ
มันไม่มีอะกับ
ใครอยากจะลองบ้าง
ไม่เอาไม่เอา
เอาดูเซียนใส่
ดูเซียนคนนี้แอดกับตันนะคะ
โอ้
เมื่อกี้มันก็ขึ้นแต่มันไม่
แต่ละคนนะวันนี้ถอยรองเท้าใหม่ป้ายแดง
นี่อ่า อ่าไม่ออกค่ะป้ายแดงป้ายแดงค่ะเรียนแบบ
เอาเหยื่อสด เหยื่อสดก็ไม่มีลูกเบ็ดอีก
อืม
ก็เรียนแบบแอดกัปตันงั้นกล่าวว่าใส่เสร็จล้างแล้วขายได้เลย
จับ
นี่เห็นผลแล้วเนี่ย ได้ที่จอดรถเลยเนี่ย แลนลงไปเลยแลนลงไปเลยแลนลงไปบนแลนลงไปบนแจ๋วจอดได้จอดได้ <laughs> นี่ครับที่จอดรถใหม่นะครับ ลุงพลปรับให้ ใช้สอยประโยชน์ได้อีก
ทำไว้เฉพาะรถคันแดงนี้คันเดียวเลยนะคะเฉพาะ
จอดจอดนี่คือจอดผู้เดียวเลยเนี่ยนะที่จริงมันต้องจอดได้สองคัน
สี่คันหมดเลย
เออแต่เราจอดผู้เดียวแล้วเลย
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้ลงได้นี่ดินแน่นอยู่
พี่พี่พี่ไอ้
ถ้าโฟวิวลงได้อยู่ตรงเนี้ย
รถกัปตันก็ลงได้
ฮะผมน่าจะลงไม่ได้มั้ง
แข็งอยู่นะเนาะ
เออห้องไม่แม่
แข็งครับมันแข็งมันแข็งมัน
ดินแข็งดินแข็ง
เออนั่นอยู่
เป็นลูกรังหมดเลย
รถแอดชัยลงได้วิ่งอ้อมถึงนาเอออ้อมนาได้เลย
ขึ้นได้แข็งอยู่
ไม่อยากนั่นเท่าไหร่อ๋ออีหยังคะนี่อีหยังคะนี่
ฮะ โอ้โห โอ้ทีมกล้องเลยกล้องไหนใส่กล้องอ่ะ
โอ้
โอ้
ภาพนี่ไหม
โอ้โห โอ้โห เอามาเกี่ยวแม่
โอ้โอ้
ก็คือว่า
พูน่า
อ๋อถือไหมโอ้
ไม่ โอ้ ปลาคอใหญ่ มันแม่นถือมันแม่นมันแม่นมันโดดถือพอดี
โอ้ ย
ว่าหน้าแข้งแตกไว้หรอ
โดดมาหันเนี่ยช็อตใหญ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่
เอาขึ้นไฟกันนะจระเข้นี่
ขาหักไป ขาหักไป
โอ้ย โดด โดด โดดพอดีเนาะ
ขาหักไป
ไม่ได้อาบน้ำ
บ่กับ
แต่ว่ามันลงมันเป็นแนวนอนมันเป็นแนวตั้ง
กับบ่ทรงสีกทรงหยังแน่เนาะโอ้บ่ทรงสีกเลยเว้ย
เบิ่งหน่อยแข้งก็ดู
โอ้ย
เอาหน่อยแข้งก็ดูมัน
เออหินเฮ
พี่พี่